ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่โกนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับตัวละครใหม่นะครับวันนี้ขอมาพูดถึงแล้วกันนะครับแต่ว่าตัวละครน้องแม่งโคตร โคตรน่ารักเลย <laughs> โอเคมานะครับเราไปดูตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับ อีเวนต์ Black Friday ขายกระจุยกระจายนะครับบอกเลยนะครับมา ฮึบ เอาละเราไปดูตัวละครใหม่ก่อนละกันนะครับผม โอเค อีเวนต์แบมบิน่านะครับผมแบมบิน่านะฮะ skill นะครับทุกโอกาสการทอยเต๋ามีโอกาส 45% ชาร์โลสูงสุด 2 ครั้งนะครับอันนี้เป็น EVO นะครับผมแล้วก็ เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโดยตรงหรือว่ามันตกมีโอกาส 40% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มในพื้นที่ใกล้ เมื่อไม่แสดงผลเติบโตบวก 10% อันนี้ก็เป็น skill เดียวกับแวมไพร์ดีดีนะครับผมเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับแล้วก็ เมื่อก่อสร้างมีโอกาส 55% ย้ายทันทีไปในแถวนะครับผมแล้วก็ มีโอกาส 95% ป้องกัน skill บังคับย้ายหรือ skill ดัก ของฝ่ายตรงข้าม 1 ครั้งนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีพื้นที่ของฉันมีโอกาส 85% ใช้ skill ป้องกันของแบมบิน่า skill ป้องกันของแบมบิน่านะครับมันก็เป็น skill ป้องกันทาสีแล้วก็ป้องกันทำลายเมืองนะครับทีนี้ <laughs> แค่นั้นเลยไม่มีอะไรนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ตัวตำนานนะครับ 45% ชาร์โลเท่ากันนะครับแล้วก็ เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโดยตรงมีโอกาส 45% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มในพื้นที่ว่างหรือว่าพื้นที่ใกล้เมื่อไม่แสดงผลเติบโต 20% โอ้โหเพิ่มจาก 10 เป็น 20 อ่ะปกติมัน 10 และ 15 อันนี้แม่งเพิ่มมาเท่าหนึ่ง นะครับแล้วก็เมื่อก่อสร้างมีโอกาส 55% ย้ายไปทันทีภายในแถวนี้เท่ากันนะครับมีโอกาส 45% อ๋อ อันนี้เฉพาะตัวตำนานนะครับผมมีโอกาส 45% ป้องกัน ขังคุกของฝ่ายตรงข้าม เมื่อไม่แสดงผลเติบโต 15% มีโอกาส 95% ป้องกัน skill บังคับย้ายเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีพื้นที่ของฉันมีโอกาส 85% ป้องกันทาสีหรือทำลายเมืองนะครับไอ้ skill ป้องกันของแบมบิน่าเนี่ยมันป้องกันทาสีหรือทำลายเมือง โอ้โห คือเป็นหนึ่งตัวละครที่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบตำนานน่ะมันจะมี skill หนึ่งเพิ่มขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าอันนี้เป็นแบมบิน่ากระต่ายนะครับคือมันมีทั้งแบมบิน่ากระต่ายแล้วก็มีแบมบิน่ากวางนะครับผม skill เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็คือมันเพิ่มมาให้1 skill นะครับผมโดย skill ถ้าเป็นแบมบิน่ากระต่ายนะครับก็จะป้องกันขังคุกนะครับแต่ถ้าเป็นแบมบิน่ากวาง ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของตัวเองมีโอกาส 50% สร้างเกล็ดหิมะ โอเคนะครับคือถามผมเล่นตัวไหนเหรอจริงๆอ่ะ โอ้ป้องกันขังคุกก็ดีนะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ย มันขังคุกกันเยอะมากเลยนะ skill ขังคุกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เกล็ดหิมะก็ดี แม่งเลือกไม่ถูกเลยจริงๆอ่ะอยากได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ยากนะฮะคือถ้าเกิดว่าปิดตัวละครมาแล้วเนี่ยมันสามารถซื้อได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ buff อัปเกรดนะครับผมแบมบิน่ากระต่ายหรือทั้งหมดเลยนะครับผม เมื่อเริ่มต้น turn มีโอกาส 60% ย้ายไปยังพื้นที่ว่างโอ้โหนี่มันพลินดีๆนี่เลย มัน skill พลินเลยอ่ะ เมื่อทอยเต๋ามีโอกาส 80% เลือกหน้าหลังด้วยแล้วก็มีอัญมณีนะครับผมป้อง อัญเป็นคอสนะครับคอส เป็นอัญมณีเฉยๆไม่ใช่คอสนะครับเป็นอัญมณีป้องกันของแบมบิน่านะครับมีโอกาส 70% ป้องกันการโจมตีการดึงหรือป้องกันก็คือเป็น orb ป้องกันนั่นแหละแต่มา 70% โอเค สุขสันต์วัน Black Friday เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark มีโอกาส 50% ยิงระเบิดตามใจชอบอ๋ออันนี้เป็นจี้ใหม่นะครับเป็นจี้ของ Black Friday นะครับก็ 50% ยิงระเบิดตามใจชอบนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีมีโอกาส 50% ขโมยความแม่นยำคุมเต่าอันนี้ค่อนข้างดีเลยนะอันนี้คือมันป้องผมจำได้ว่ามันป้องกันไม่ได้มั้ง มันก็ป้องกันได้มันเป็นเอฟเฟกต์อะแหละ ผมว่าดีเลยแหละ โอเค ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม เอาละ โอเคตำนานแบมบิน่านะครับโอเคถ้าเกิดว่าเราจะเอาแบมบิน่านะฮะเราจะเอาตัวแบมบิน่าเนี่ยเราต้องหาตัวเพื่อนกระต่ายนะครับ3ตัวแล้วก็ฟางน้อยแสนสวย5ตัวฟางนั้นแสนสวย5ตัวเนี่ยใช้นี่เลย อย่างละ2ชุดนะครับผมอย่างละ2ชิ้นก็คือใช้ทั้งหมด10ชุดนะครับส่วนเพื่อนกระต่ายไปสุ่มหาเอานะครับตัวนี้น่าจะรวมได้นะ แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือมีตัวเดียวเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำแบมบิน่ามาแล้วนะครับเราทำแบมบิน่ามาแล้วแล้วเราอยากจะเลือกตัวไหนนะครับให้เราไปซื้อตัวแสงแห่งตำนานแต่ตัวนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ทั้ง2แสงเลยนะคือมันแค่เป็นเจ้าของอ่ะพอเรากดรับปั๊บนะครับตัว EVO เนี่ยจะไม่หายไปนะครับเราก็สามารถตัวซื้อตัวแสงแห่งตำนาน ทั้ง2ชิ้นได้เลยนะครับคือเลือกได้เลย2ตัวโคตรดีเลยนะมาแล้วรู้สึกว่ามันจะลดราคาด้วยนะเราไปดูกันนะครับเพราะว่ามันเป็น Black Friday อีเวนท์ที่ขายกระจุยกระจายนะครับ ปึ๊บ โอเคแพ็ค2เหรียญนะครับไม่มีอะไรเนาะ โอเค Black Friday นะครับอันนี้นะครับก็ประมาณ349บาทใช่ไหม นะฮะ349บาทตัวนี้ไม่ได้ลดนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ349บาทเหมือนกันนะครับก็จะเป็นอัญมณีป้องกันการดึงนะครับ แล้วก็อ๋อนี่ไง ถ้าซื้อไปเลยนะฮะ ซื้อไปเลย1ครั้งนะครับผมก็รับไปเลยนะ กล่องแบบเลือกแสงแห่งตำนานโอเคแล้วก็อัญมณีแล้วก็ตัวนี้นะครับ Black Friday โอเค นี่ <laughs> ไง คือใครที่ไม่มีตัวละครเนี่ย ขายกันกระจุยกระจายเลยนะครับ ตัวนี้นี่น่าจะ 2,500 นะ เท่าที่จำได้น่าจะ 2,500 นะครับ ผีเสื้อ คือได้ตัวตำนานมาเลยอะตำนานผีเสื้อสมุทร 2,500 นะครับ ตำนาน ไนกี้ 2,000 นะครับ แล้วก็เจวอ 1,500ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ 700 ป่ะ น่าจะนะครับผม โอเค Black Friday จริงๆ อันนี้น่าสนนะ คือมันเป็นแบบเลือกเลยไงนะครับ100จำได้ว่า150กว่าบาทป่ะ355น่าจะ175บาทนะครับผมได้เป็นแสงรูน top 3นะครับผมก็น่าสนอยู่นะอันนี้นะครับ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรเนาะ blah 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 ขายกระจุยกระจายเนี่ยลดราคาสูงสุด 50% แต่ไม่เห็นไม่มีอะไรมาขายเลย โอเคครับ คือถ้าถามผมนะ ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาแบมบิน่านะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำตำนานนะครับ แล้วมีเดี๋ยวนะ ตัวไหนวะเนี่ย ถ้ามีแวมไพร์ดีดี้อยู่แล้วอ่ะ ก็เล่นแวมไพร์ดีดี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าแบมบิน่าเนี่ยถามว่าดีไหมจริงๆผมว่าดีนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเล่นสายวิกนะครับ แล้วยังไม่มีสายวิกเลยอ่ะแบมบิน่าเนี่ยโหดมากนะครับ เพราะว่าเวลามันก่อสร้างเนี่ย มันสามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะครับ เวลาก่อสร้างมีโอกาส 55% เคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ภายในแถวนะครับผมต่างกับแวมไพร์ดีดี้คือแวมไพร์ดีดี้เนี่ยต้องสร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมนะครับ ตัวนั้นเนี่ยไม่ต้องสร้างแลนด์มาร์คนะฮะ แต่ว่าตัวนี้อ่ะแวมไพร์ดีดี้เนี่ยมันก็มี skill สร้างเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวนะ เนี่ยก็คือ 40% บวก 10% เหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครที่มีแวมไพร์ดีดี้อยู่แล้ว แล้วทำแบมบิน่าแล้วไม่เติมตำนานอย่าทำนะครับ เพราะว่าเหมือนแวมไพร์ดีดี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ตัวละครมันไม่ได้โหดมากนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าไปสู้กับตัวละครอื่นเนี่ยมันโหดไหมผมว่ามันก็โหดอยู่นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดว่าจะทำแวมไพร์ดีดี้ถ้าเกิดจะทำแบมบิน่านะครับ ให้เติมตำนานเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เติมตำนานอย่าทำเลยครับ ถ้าเกิดว่ามีตัววิกอยู่แล้วนะครับผม โอเค ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครนี้ผมก็ขอข้ามไปแล้วกันนะครับผมไม่ค่อยถูกกับสายวิ่งนะครับ ส่วนมากผมจะเป็นสายล้มนะฮะก็ขอข้ามไปแล้วกันนะครับ เพราะดูทรงแล้วยังไงน่าจะหมด 30,000 แน่นอน ผมรอเอาไว้อีเวนต์ Dark นะครับจี้ Dark มาดีกว่านะครับ น่าจะเป็นอีเวนต์หน้าแน่นอนนะครับ โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องเทพเกมโอยด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผมจุ๊บๆปรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า